สวัสดีครับผมก๊อบรถบ้านนะครับวันนี้จะพามาดูนะครับเป็น Toyota VIGO หัวเดียวนะครับเป็นปีศูนย์เจ็ดเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูภายนอกนะครับสีเรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้มีหลังคานะครับ ลงเล่มเรียบร้อยนะครับเล่มชุดโอนพร้อมนะครับ รถเราอยู่บางบัวทองนนทบุรีนะครับหรือว่าจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง นะครับสามารถโทรมาสอบถามกันได้นะครับ เรียบร้อยเลยนะครับหลังคานะครับพร้อมบรรทุกนะครับ ยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูนะครับ พาไปดูภายนอกก่อนนะครับ เป็นตัว J นะครับ นะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ ราคาถูกๆนะครับ ประมาณนี้นะครับภายนอกนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูภายในนะครับ ก็จะเป็นข้างนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับนี่เป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะแยกนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ แอร์เย็นนะครับ ตัวนี้กระจก แปลงเป็นไฟฟ้ามาเรียบร้อยนะครับแต่น่าจะเป็นมือหมุนนะครับ นี่นะครับใช้ได้นะครับมือสองบานนะครับ ดู ไม้นะครับ วิ่งอยู่สองแสนหนึ่งนะครับ ไมล์แท้นะครับ ภายในก็เรียบร้อยเลยนะครับ นะครับ รถสวยๆนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องนะครับ นะห้องเครื่องนะครับเดิมๆนะครับ เลขคันหน้านะครับ ตัว อาร์ นะครับยังอยู่นะครับหน้าตาเดิมนะครับ ตัว L นะครับ อยู่ครบนะครับ เพจนะครับปีศูนย์เจ็ดนะครับ ฝาโปร่งเดิมนะครับ ตาโตโยต้ายังอยู่นะครับ รถเดิมๆนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ นะครับ ตัวนี้ไม่มีจมูกนะครับ ประมาณนี้นะครับภาษีนะครับหกเจ็ด นะครับเรียบร้อยเลยนะครับรถ เราพามาดูยางนะครับ ยางก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางปียี่สิบเอ็ดนะครับยางใหม่นะครับ กระบะท้ายนะครับกระบะบรรทุกนะครับ หลังคาพร้อมนะครับ นะครับเรียบร้อยเลยนะครับเดิมๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง นะครับราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับขอบคุณครับ